คนที่เราไม่ได้คาดคิดนะครับ แล้วก็รวมถึงคนที่เรานั้นเนี่ยก็ไม่ได้นึกถึงเลยว่าเขาจะมาในงานนี้นะครับ เพราะว่าเราเองเนี่ยก็นึกถึงแต่พวกดากอนแชงคูดหรือว่าหนวดดำใช่ไหมที่เป็นคนทลายนะครับผมกองเรือที่ตัวของผู้เฒ่าแซคเทิลเนี่ยส่งไปจัดการผู้อพยพนะครับผมแต่มันก็มีคนคนนี้มานะครับซึ่งเราไม่ได้คาดถึงเลยแต่จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูใน spoil ของมังงะวันพีซในตอนที่ 1106 นะครับผมที่ออกมาแล้วแต่ต้องบอกว่าเนื้อหาเนี่ยมีนิดเดียวนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปเริ่มเนี่ยก็ขอคุณละ1ไลค์1การกดติดตาม1แชร์ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ถ้ากดแล้วเนี่ยเดี๋ยวลุยกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากเรื่องเสื้อที่อยู่ในแฟนเพจเราด้วยนะครับผมก็ได้พร้อมแล้วเดี๋ยวใส่กันเลยดีกว่าสำหรับในตอนนี้เนาะซึ่งแน่นอนในตอนนี้คือเขาก็จะมีชื่อตอนนะครับผมว่าอยู่เคียงข้างคุณนะครับแล้วก็ทางด้านตัวของผู้เฒ่าแซคเทิลรวมถึงคิซารุเองเนี่ยวางแผนที่จะทำลายทุกคนบนเกาะเลยนะครับผมและก่อนที่คิซารุจะเริ่มเนี่ยคิซารุถูกขัดจังหวะโดยตัวของลูฟี่นะครับที่ตอนที่แล้วเนี่ยเติมพลังเต็มถังแล้วใช่ไหมเพราะว่ากินจนขยับตัวไม่ได้แล้วลูฟี่เนี่ยก็เลยต่อยเข้าไปนะครับผมโดยที่ใช้ร่างเกียร์ 5 นั่นเองซึ่งบอนนี่เนี่ยก็รู้ความจริงเกี่ยวกับลูฟี่และก็ความสามารถของเขานะครับแล้วก็มองเห็นนิกะในตัวเขาด้วยนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ผิดคาดสำหรับใครๆหลายๆคนที่คิดว่าลูฟี่เนี่ยน่าจะเป็นตัวพลิกเกมในการหนีออกจากบัตเตอร์คอร์แล้วก็หนีออกจากเกาะเอกเฮดนี้นะครับก็เรียกได้ว่าลูฟี่เนี่ยคือความหวังอันยิ่งใหญ่นะครับของกลุ่มหมวกฟางเลยนะครับผมงั้นเราก็ไปดูที่ข้อมูลต่อไปนะครับหลังจากที่บอนนี่เนี่ยรู้ความจริงเกี่ยวกับลูฟี่นะครับแล้วก็ความสามารถของเขาแล้วคืออำนาจในตอนนี้นะครับในการสั่งแปซิฟิต้านะครับผมอยู่ภายในมือของบอนนี่นะครับหลังจากที่เวกาพังเนี่ยมีการไปผสมผสานชิปเข้านะครับให้บอนนี่เนี่ยน่าจะมีส่วนร่วมในการสั่งได้นะครับผมซึ่งณเวลานี้เนี่ยดูเหมือนตัวของผู้เฒ่าแซคเทิลเองเนี่ยด้วยความโกรธนะครับผมที่เวกาพังเนี่ยทำสิ่งนั้นกับตัวของแปซิฟิต้านะครับผมก็เลยโจมตีใส่ตัวของเวกาพังไปนะครับก็เรียกได้ว่าเวกาพังเนี่ยโดนอีกแล้วนะครับผมก็จะมีการเปิดเผยนะครับถึงคนที่เรียกได้ว่าทำลายเรือที่ผู้เฒ่าแซคเทิลเนี่ยส่งไปกำจัดผู้อพยพอย่างที่เราได้พูดไปนะครับผมเมื่อตอนต้นคลิปเลยนะครับผมซึ่งมันจะเป็นส่วนท้ายของบทนี้เลยนะครับคือคนที่ทำลายเรือนั้นเนี่ยนั่นก็คือตัวของคุณลุงดอรี่แล้วก็คุณลุงโบกี้นั่นเองนะครับผมที่เขาเนี่ยมาจากเอลบาฟเลยใช่ไหมหลังจากที่พวกเขาเนี่ยพังเรือนะครับของกลุ่มกัปตันคิดไปนะครับก็เดินทางมาที่นี่เลยทันทีนะครับผมก็เลยทำลายเรือของไอ้พวกทหารเรือเนี่ยซะย่อยยับเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าคุณลุงเนี่ยมาแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าน่าจะมีโอกาสได้มาช่วยลูฟี่หนีออกจากเกาะเอ็กเฮดนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า2คนนี้หรือว่าทั้งคุณลุงโบกี้แล้วก็ดอรี่เนี่ยเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางด้านตัวของลูฟี่แล้วก็กลุ่มหมวกฟางใช่ไหมแถมทางด้านคุณลุงโบกี้นะครับผมยังถือได้ว่าเป็นอาจารย์ของอุซอปด้วยนะครับคืออุซอปเนี่ยเขาก็อยากจะเป็นนักรบของเอลบาฟใช่ไหมแล้วก็มองคุณลุงโบกี้เนี่ยเป็นแบบอย่างนะครับผมก็เรียกได้ว่า มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับก็น่าจะมาช่วยเหลือกันในท้ายที่สุดนะครับอันนี้เนี่ยก็คือความคิดของผมนะซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้มาเพียงแค่2คนนะครับก็อาจจะมีการขนกำลังมาด้วยบางส่วนนะครับผมเพื่อที่จะมาช่วยเหลือลูกศิษย์ของเขาอย่างอุซอปนะเพราะว่าตอนนี้กำลังกลัวกันอยู่เลยนะครับสำหรับอุซอปแล้วก็ถ้าไอสัญญาณสื่อสารที่พวกทหารเรือเนี่ยพยายามติดต่อคิซารุนะครับมันมาถึงคิซารุเนี่ยก็อาจจะมีการเตรียมรับมือได้ทันนะครับแต่ถ้าไอสัญญาณนั้นหรือว่าไอข้อความที่ส่งมาคิซารุนั้นเนี่ยมาไม่ถึงนะครับผมก็อาจจะแบบว่าโดนตีท้ายครัวเลยก็ว่าได้นะครับผมคือกลุ่มทหารเรือเนี่ยก็พยายามที่จะยิงใส่ทางด้านลาโบเฟสใช่ไหมหรือว่าเกาะเอกเฮอยู่ใช่ไหมพวกคนยักษ์มาเนี่ยก็จมไปทีละลำทีละลำเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่เหนือความคาดหมายนะครับผมและเราเนี่ยก็ไม่ได้คิดถึงเขาเลยนะครับแล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนหรือว่าพี่ๆที่ทำวันพีซหลายคนเนี่ยก็ไม่น่าจะคิดถึงคุณลุงโบกี้แล้วก็ดอลลี่เลยนะครับผมว่าเขาจะมาที่เกาะเอกเฮดนะครับผมอาจริงอยู่ว่าเขาอยู่กับกลุ่มแชงใช่ไหมแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าเฮ้ยแชงจะมาหรือเปล่านะครับถึงแม้ว่าแชงจะไม่ได้มาโดยตรงนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าเขาก็อยู่ในเครือเดียวกันกับแชงอะแหละเพราะว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับแชงเหมือนกันนะครับผมก็น่าจะถือได้ว่าอาจจะเป็นแชงที่ส่งมาหรือเปล่านะครับคือหรือบางคนเนี่ยอาจจะคิดถึงขั้นว่าเฮ้ยพวกดอลลี่โบกี้มาอย่างเงี้ยแชงมาด้วยไหมนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวรอดูกันว่าแชงจะมาไหมแล้วเราจะได้เห็นแชงเนี่ยมาเจอกับลูฟี่หรือเปล่าเพราะว่าดูจากที่ภาควาโนะนะครับแชงเองเนี่ยก็ยังคงแบบว่าไม่อยากเจอลูฟี่เท่าไหร่นะครับผมนะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูกันนะครับก็สำหรับ spoil ในวันนี้เนี่ยมันมีประมาณเท่านี้ใช่ไหมมันสั้นๆไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันไปเว้ยก็เรียกได้ว่ามีคนมาช่วยและหลังจากที่ตอนที่แล้วนะครับที่เราเพิ่งทำตัวเต็มไปเนี่ยค่อนข้างที่เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะลำบากมากนะครับสำหรับกลุ่มหมวกฟาง